พูดเลยนะ
อ่าเอาพูดหน่อยอะไรหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับชาวโชซี่แคม อ่าครับนี่
เอาลงใช่ไหมพี่
เดี๋ยวลง ลง YouTube หน่อย
นี่เขาเรียกว่าลาย ลายอะไร ลายอะไรดู
ซามูไร
ซามูไรก็ลายอะไรครับลายอะไร นี่แททูครับ งาน handmade ครับสักมือแบบดิบๆข้างนอกเป็นนมกล้วยครับผม
อ๋อถึงนู่นเลย อันนี้ผมคนลูกศิษย์รอต่อคิวยาวเลยครับ
นอกเลย
นี่งานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ที่ยังไม่เสร็จนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอัตอีก ความเจ็บปวดมีอีกเยอะ
ไม่อัดไม่อัดอันนี้ไม่อัดเจ็บ
แล้วเขาบอกแล้วเอาเงินก่อนแล้วเดี๋ยวนี้โถ กูให้เงินก่อนไม่เลยจ้ะ เอาของก่อน ไม่ใช่ว่าเอาของมาก่อนแล้ว
นี่ครับดูภาพใหญ่
พี่ไม่เอามันผมถือมานั้นอ่ะ ซูมหน่อยซูมไม้ใกล้หน่อยนะครับเข้าใกล้
อ่า ดูวิถีเข็ม อย่างกับขีปนาวุธ มาเห็นเข็มแล้วอยากเห็นหน้าช่างสักกับเซ ป๊าบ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 ค่อยๆแพนค่อยๆแพน ค่อยๆแพน
ตามที่ครับ
อือหือตามตีครับผม ตั้มดากอน มาแล้ว
เอาถ่ายคนถ่ายได้เดี๋ยวเออ
เอ่อ
ดังหมดใช่ปะ ถ่ายคนยืนพิงประตูด้วย
ลูกศิษย์คนที่ คนที่สามครับ ยืนรออยู่ครับผม
ยืนรอเลยครับ
ป่าเทพป่าเทพ
โอ้ยหายโหจะแทงจะแทงตั้งแทงตรงไหนได้แทงตรงไหนคุยกันมา
ยังไม่ว่างยังไม่ว่างครับ
ต้องกลัวหรอก
คงสงสัยว่าเจ็บไหมในการแทง เจ็บแน่นอน
ถ่ายอย่างเงี้ยน่ะ
ยัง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 ไม่ถึงยังไม่ถึงเดี๋ยว อยากเห็นหน้าตากล้องใจเย็นๆครับผมเดี๋ยวต่อไปจะมาแทงคู่อาจเป็นสี่ห้าเดือนข้างหน้าหรืออาจจะเป็นสิบปีข้างหน้า
กูตายแล้วล่ะไอ้สัตว์
เห็นหน้าแล้วอยากจะร้องว้าวเห็นหน้าแล้วอยากจะร้องว้าวดูหน้าดูหน้าดูหน้าอาการน็อกอาการน็อก ไอ้ยะ
ดูหน้าเมียพี่เลย
อ่านี่ไอ้ยะ รถไฟฟ้า บี ที เอส ครับพุ่งชน
อยากได้เหมือนกูเปล่า
แน่อยากได้มามาที่นี่มาที่นี่
ถ่ายแบบทั่วๆอ่า งานไม่ได้เต็งหนึ่งครับ แต่พอหากินได้ครับผม ก็แทงดีกว่า ไปไปขายยาอะไรเงี้ยมันโดนจับไง
ใช่ครับ
อ่ะ
อดีตคืออดีตณที่นี้
ขายขายช่างเขานะเขารวย
ไม่ใช่เอ
เราไม่อิจฉา
ก็รวยได้ แต่อาจจะไม่มาก
อืม
แต่มันก็ไม่น้อยครับ
เลี้ยงครอบครัวได้ครับ ถ่ายถ่ายเมียพี่หน่อย
อันน่านั่นน่าดูเจ๊ดูเจ๊
ตายเลย
ยัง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 ดีกว่าอายเขา นี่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 เมียช่างเมียช่างเมียช่างความเจ็บปวดรวดร้าวที่มีไม่เคยคิดเลยสักนิด คิดหน่อยนึงนะ อันแน่ยิ้มโชว์เขี้ยวด้วย ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆเดี๋ยวจะแพนไปให้ดูที่แบบ ว่าเป็นยังไง
มันก็ใกล้เคียงครับไม่เหมือนหรอก
ป๊าบไม่เหมือนแต่ก็ใกล้เคียงครับไม่ใช่ซีล็อกนะไม่ใช่ซีล็อก
เขานั่งเขานั่งหันหลังพี่หนมเนี่ยพี่หนมแดงแดงเอาปั่นไหมอ่ะก็หันไป
นี่แทงนะ นี่ดูครับดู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  ดูดูดูเก่งในด้วยโอ้โห ลูกขุมขนลูกขุมขน ถามว่าคนโดนแทงเจ็บไหมถอดใจตั้งแต่ตอนเก้าโมงแล้วครับ แต่กระชากหนังหัวมาแทงต่อ โอ้ดูหน้าดูหน้าอันเป็นธรรมชาติเป็นไง นี่เขาเรียกว่างานมือครับผมไม่ใช่งานเครื่อง ถ้าแทงมือเหมือนเครื่องรวยไปนานแล้ว จำไว้
วันเก่า
พวกผมอยู่วัดวัดวัดปิ้งครับ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้นะใส่หน้าแล้วด้วย ทีแรกจะเอาหน้าเมียนะครับแต่มันลืมเอารูปภาพมา แหมหน้าคนข้างบ้านเลยเนี่ยเราเนี่ย แต่งเข้าแต่งเข้า นี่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 แผนให้ดูตอนสักเลยเป็นไง เห็นทั้งช่างเห็นทั้งลูกศิษย์ คนนี้อยู่
อาจารย์ยิ้มโชว์เขี้ยวเพชรหน่อย
ปสองและห้าครับ นั่นแน่
หัวบ้ากล้องไอ้เหี้ย
เลือดแม่งไหลออกเป็นโลหิตเลยว่ะ
อ่ะมันก็อย่างเดียวกันนะพี่ ผลิตไหลนอง
ฮะ ฮะ ฮะ
ดูดีๆเหมือนพระแม่มารีครับพี่เนาะ นมโตเลยดิ
เหมือนสาวโรงพยาบาลอ่ะ
นมโตจริงเลยอ่ะ เหมือนสาวโรงพยาบาลกับเวรเปครับ ไขว้กันอยู่ หรือจะแขวนอ่ะ
หน้าตามันกวนตีนที่ไหน
ตายกว่าจริงเลย เป็นยาก
แผ่ดูช่างบ้างดีกว่า ออกจากเซ็กซี่อันป่านนี้ อันนี้คอนโดนะครับ
โซเชียลเลยครับ
ผมไม่ได้สักที่บ้านนะผมสักที่คอนโดนะ
จี้จี้ดับ
นี่คอนโดเลยข้างนอกเป็นดงกล้วยครับ
คอนโดที่ไหนปลูกลงกล้วยวะ
หรือว่าจะดูเพื่อนซีจะดูเพื่อนซีอย่าดูหน้านะห้ามมาให้ตำรวจดูเลยนะ อย่านะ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 มันก็ติดปีก มันติดปีกอยู่ตรงไหน
นะ
หันเหลี่ยมหันเหลี่ยมยังยังไม่หันยังยังบอกให้หันมาดูนี
เก็บบ้าน่ก็คนล็อกเลย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มาแล้วมาแล้วค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ปั๊บนี่ นี่เรียกว่าตามโยง
เขาลงเวงพันยาตัวสุด
ยอดครับยอด ฮะอันนี้อะไร อันนี้ช้างครับ แต่สักพักจะเป็นช้างเดินตามกัน เพราะเมาไง ดูดูดูอุปกรณ์ครับอยู่ในกระเป๋าอย่างดีครับ แสดงว่ารู้ตัวนี่สตาร์ทรถไปแล้ว กูไม่มองหน้ามึงแน่นอน
โยกหยิบยาเส้นให้หน่อยดิ ข้างหลังอะหลังแท่งอะ
นี่ดูในแนวระยะไกล นี่การฉีดน้ำครับ นี่จะใช้น้ำแร่อย่างดีครับผมข้างบ้านข้างบ้าน น้ำแร่ข้างบ้าน น้ำมันมะกอกเราไม่ใช้ครับต่ำเราใช้น้ำมันมะเฟือง หรือชื่อภาษาไทยไฮดรอลิก ข้างบ้านเป็นโรงเหล็กครับ
เลอะเทอะไอ้จัด
รู้สึกว่าการดีมาก เหมือนว่าจะได้ดูอีกครั้ง เหมือนกับมาสิบสี่เลยอ่ะ นี่ดูดูช่างผมตุ้ยนุ้ยเลยบวม ใครบอกว่าเป็นจานต้องติดยา จานไม่ติดยานะตอนนี้จานติดเบียร์
ติดงอมแงมเลยครับ
อย่าเรียกว่ากินเขาเรียกว่าแดกทุกวันกันเลยดีกว่า นะ เห็นหน้าอย่างเงี้ยอ่อนนี้มีเมียแล้วนะครับมีลูกด้วย
อย่าเต้นครับดูสมอเท่เสมอ
อยากเลยครับ ท่านได้แต่ไหนแต่ใดมา
ร้านนี้แดงเนี่ยสิบบาท
อ่ารู้แล้วใช่ไหมครับตามหาซื้อนะร้านนี้แดงนะ หาได้ครับ
ดูสมอเหมือนใส่นักเรียนเสื้อสมอตาไอ้ตาสมอ
Google รู้ทุกอย่าง
ใส่สมอเท่เสมอ
รู้ระยะควันด้วยโอ้โห แน่นอนแน่นอน ชัก
ข้างนอกเลย
ชัก
เรียบ ที่ตัดออกได้ไหม
อันนี้ถ่ายเล่นๆนี่ถ้าถ่ายจริงเสียงจะดีกว่านี้
ได้เหรอ
พูดมีสาระกว่านี้นี่ มันต้องมีมาลงสีวะมันต้องมีแบบว่ายืนเรียงกันเลย ตึ้ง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  โดนกันหมด อันนี้ดูดีนะครับ นี่เป็นงานทับนะครับ งานแก้ทับนะครับ มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงไหล่นี่อดีต อดีตมันดูค้างคาว เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอีเห็น
เอาทำไมตัวเองทำไมทำไมมีสองหน้า
ดูให้ดีๆต่อไปจะเป็นรูปอื่นแล้วนะ
ฮะ ลูกเก่าเหรอ
มองไม่เห็นเลยเป็นไงล่ะ กลายเป็นดวงจันทร์แล้ว มองไม่เห็นจริงๆ ให้ดูรอยเส้นเลยดีกว่า ชัดๆเลย ยังไม่เสร็จนะ
เห็นหน้าเก็บนะ
งานงานยังไม่เสร็จนะ ถ้างานเสร็จคุณมองไม่เห็นหรอก เพราะมันทึบมืดตึ๊บ ผมดำหมดเลยครับ งานนี้ อ่า หมดเวลาหมดหมดคาบเรียนละ หมดคาบเรียนละสิบนาทีฝ่าละ
ทำแบบที่พี่บอกอะ ทำแบบที่พี่บอก
เดี๋ยวให้ผมให้พี่ตังเอาผมไม่เป็นหรอก
เปลี่ยนชื่อ
ออกเลย
ออก
พี่รับโทรศัพท์เลย
จับได้บ้าง